จงเปิดใจ รับข้อบกพร่องของตัวเองเถิดสารภาพบาปต่อพระเจ้าเถิด พระเจ้าทรงรักท่าน พระเจ้าจะอยู่กับท่านเสมอ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพก้าวไปอย่างมีพลัง วันนี้พ่อจะ พูดเรื่อง บาป เราทราบดีเลยว่าพระเยซูไปที่ไหนก็มักจะ รักษาคนป่วย รักษาผู้ที่มีผีสิง ให้อภัยแก่คนบาป เวลารักษาคนป่วย หรือไล่ผีสิง ทุกคนก็ยกย่องพระองค์ แต่เวลาพระองค์ให้อภัยคนบาป ในเมื่อนั้นหลายคน ไม่เห็นด้วย พระองค์เป็นใคร ที่จะให้ อภัยบาป มีพระเจ้าเท่านั้น ที่ทำเช่นนี้ได้ ก็เวลาพระเยซูจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์พูดกับผู้ร้ายที่อยู่ข้างๆที่ถูกตรึงด้วยกัน ว่าเราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ เป็นการแบบ ให้อภัยโดยคนคนนั้นไม่ค่อยสำนึกผิดเท่าไหร่ ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เพียงแต่ว่าชมที่พระองค์ถูกทรมานอย่างสงบอย่างเงียบๆนะมีสันติอยู่ในใจ พระองค์ให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไข นี่คือลักษณะของพระเจ้า แต่เรามนุษย์ มักจะคิดว่า ถ้าคุณทำผิด คุณจะต้องใช้โทษบาปคุณจะต้องได้รับโทษ พ่อไป เยี่ยมผู้ต้องขังทุกเดือนเป็นเวลาตั้งแต่ที่บวชเป็นพระสงฆ์นะห้าสิบกว่าปีแล้ว ก็เวลาคุยกับผู้ต้องขังนะ ส่วนใหญ่ เขาไม่สำนึกผิด เขามีเหตุผลสารพัดเขาแก้ตัว แต่มักจะบอกว่าคนที่น่าจะอยู่ในคุกคือคนที่อยู่ข้างนอก เวลา ผู้ต้องขังนี้ถูกปล่อย บ่อยครั้ง ภายในไม่นานถูกจับใหม่และเข้าในคุกใหม่ ที่ คลอมเพรม มีตึกหนึ่งนะฮะเป็นตึกสำหรับชาวพม่า ที่มาทำงานในประเทศไทย โดยไม่มีเอกสารนะฮะ ผิดกฎหมาย ถูกจับ ถูกขัง แล้วก็หลังจากนั้นมีรถส่งไปที่ชายแดน ถึงชายแดน เขานั้นรถกลับมากรุงเทพหางานทำใหม่ภายในไม่กี่เดือนถูกจับใหม่ ถูกส่งกลับมา ไปเรื่อยๆการลงโทษ ไม่ช่วยให้คนกลับใจ แต่ พระเจ้ามองคนบาป คนละแบบ พระเจ้าเห็นคนบาปเป็นเหมือนกับหมอเห็นคนป่วย หมอไม่ได้ลงโทษคนป่วยเพราะป่วย พระองค์ทรงเห็นคนบาป เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ อาจจะต้องการความเอาใจใส่ความรักความเมตตาคำแนะนำอะไรก็แล้วแต่ไป ในพระวรสารบุญยรบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลก จง มอบพระบุตรของพระองค์ เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะได้รับความรอดจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ เวลาเรา ทำผิด สิ่งแรกที่เราควรจะนึกถึง คือพระเจ้าที่เมตตาเรา พระเจ้าที่เห็นอกเห็นใจเรา บางทีการกระทำผิดของเรานี้อาจจะมาจากความไม่รู้ อาจจะมาจากอารมณ์ชั่ววูบ อาจจะมาจากเหตุผลภายนอกอะไรก็แล้วแต่ที่กระตุ้น อารมณ์ของเราขึ้นมา แต่พระเจ้าเป็นหมอที่เข้าใจคนป่วยดี เข้าใจความรู้สึกของเรา พระองค์เห็นอกเห็นใจเรา เหมือนกับ บิดา ในอุปมาที่พระเยซูเจ้าเล่าในพระวรสารบนลูกาบทที่สิบห้า บิดาที่รอให้ลูกกลับมา และลูกก็ทิ้งพ่อแม่ไปตามประเทศ ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย นายทำไม่ดีจง หมด หิว คิดที่จะกลับบ้านเวลากลับบ้าน คุณพ่อของเด็กรอคอยเด็ก และเวลาเด็กเข้ามาคุณพ่อกอด แล้วก็ให้อาหารที่ดีเสื้อผ้าที่ดีนี่คือพระเจ้า พระเจ้าทรงเข้าใจสภาพของคนบาป คนบาปต้องการความช่วยเหลือ ไม่ต้องการรับโทษ พระเยซูเจ้า บอกกับเราว่า คนที่ไม่เกิดใหม่ ไม่สามารถเข้ามาในอาณาจักรพระเจ้า คนที่เกิดใหม่หมายความว่าคนที่ไม่เข้าใจถึงความรักที่ไม่มีขอบเขตของพระเจ้า ก็จะปฏิเสธความรักนั้น จงเปิดใจ รับข้อบกพร่องของตัวเองเถิดสารภาพบาปต่อพระเจ้าเถิด พระเจ้าทรงรักท่าน พระเจ้าจะอยู่กับท่านเสมอ ปกติพ่อไป รับศีลอภัยบาป ทุกเดือน เป็นช่วงที่พ่อมีความสุขมากๆพ่อไปสารภาพบาปกับพระสงฆ์ คนไทยคนต่างชาตินักบวชสังฆมณฑลอะไรสารพัด มากมาย ทุกครั้ง ที่พ่อไปได้รับศีลอภัยบาป พ่อสัมผัสความเมตตาของพระเจ้า ออกจากการรับศีลอภัยบาปนั้นด้วยความสงบสุข ด้วยความชื่นชม พระเจ้ารักพ่อตั้งแต่ที่พ่ออ่อนแอ ก็ พระเจ้าบอกกับเรา ว่า บาปของเจ้า ได้รับการอภัยแล้ว พระเจ้ารักเจ้า จงไว้ใจในพระเจ้าเถิด จงดำเนินชีวิตใหม่ พร้อมกับพระองค์ของท่าน ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ขอเชิญร่วมสนับสนุนทุนการเรียนสำหรับนักศึกษาที่ยากไร้ ได้ที่มูลนิธิยุวพัฒน์โครงการเยสุอิตเพื่อการศึกษา ขอพระเจ้าอวยพรในน้ำใจของท่านครับ หากใครดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ